ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน
คนกับย่านคนหนึ่งกับพูด
ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำธรรมะไว้อยู่ในใจ
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี
น้ำเดือดก่อนได้หน่อย
วันนี้จะมาแกงมาต้มยำเนาะเขาเรียกว่าต้มเอ่อเขาเรียกว่าต้ม Po Taek นะครับผมก็คือจะมีตะไคร้ทุบใบมะกรูด
แล้วมะเขือเทศอะไรเจ๊
แล้วก็ข่าทุบนะครับผมต้มไปในหม้อเลยแล้วก็มะเขือเทศด้วยต้มลงไปในหม้อคืออ่าสูตรนี้จะเน้นมะเขือเทศเพราะว่าสีสีของต้มยำเนี่ยจะได้แดงๆเนาะประมาณนั้นก็คือใส่มะเขือเทศเยอะๆจะได้แดงๆแต่ถ้าว่ามันไม่แดงพอก็ใส่ซอสมะเขือเทศได้แต่ว่าถ้ามะเขือเทศสดมันจะมีความแบบ อร่อยกว่ามันจะชูรสกว่าเนาะแล้วก็จะมีปลาเค็มเจนะผมแล้วก็เห็ดนางฟ้านะครับผมประมาณนี้อืมแต่เราสามารถใส่เป็นแคปไปก็ได้เนาะหรือว่าวัตถุดิบตามใจชอบของเราเลยหรือเห็ดอะไรก็ตามใจชอบของเราต้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ผมทำปริมาณเยอะนะอ่านี่ก็ไปทำเป็น guideline ให้ดูนะครับผมก็มาทำที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมหรือว่าศูนย์อ่าเขาเรียกว่าโรงเจเนาะเป็นการร่วมทำโรงทาน ทีนี้เราอยากให้ญาติธรรมทานง่ายๆนะเราก็จะต้มทุกอย่างสมุนไพรให้มันแบบ ให้มันแบบชูรสของสมุนไพรแล้วเราก็ตักออกหมายถึงว่าตักพวก ข่าตะไคร้ออกมาใบมะกรูดออกมาเนาะตักออกมาก่อนจะมีมะเขือเทศติดมาช่างมันเดี๋ยวค่อยตักคืนไป <laughs> แต่เราค่อยตักคืนไปเนาะเครื่องปรุงก็จะมีเกลือนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ผงซุปเจ หรือว่าเป็นคนอร์เจก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมประมาณนั้นอืม
ขนาดคนหน่อยยัง
ประมาณนี้เออใส่แค่นี้พอแล้วก็
ขนาดคนหน่อยยังตามคนไปเขาชาเนาะ
ซีอิ๊วขาวแต่อย่าใส่เยอะนะมันมันกลิ่นมันมันจะมีกลิ่นเนาะประมาณนั้นก็คือบางทีอ่าเครื่องปรุงบางอย่างก็ไม่ได้เข้ามันไม่มันไม่เข้ากันเนาะอ่าประมาณนั้นถ้าเป็นซีอิ๊วขาวได้อยู่แต่ว่าซีอิ๊วเห็ดหอมอย่าอย่าอย่าใส่เนาะประมาณนั้นอืม
แต่ว่าข้างบนคนหน่อย
ทีนี้ก็เราสามารถใส่เห็ดต่างๆของเราได้ตามใจชอบของเราเลยนะครับผมประมาณนี้ผมก็จะใส่เห็ดนางฟ้าแบบ
สำคัญหมดนั่นแหละ
เห็ดนางฟ้าเห็ดกิมจิดอกสีน้ำตาลหรือว่าสีขาวเนาะใส่ลงไปเลยทานเห็ดสามอย่างขึ้นไปมันจะมีประโยชน์เยอะนะครับผมแล้วก็ใส่เห็ดหูหนูขาวด้วยนะครับผมแต่ในคลิปยังไม่ได้เห็นเนาะเห็นทีหลังเนาะมาใส่ทีหลังแล้วก็ใส่ลูกชิ้นไปด้วยพอใส่ลูกชิ้นไปมันจะชูรสเลยนะผมแล้วเราก็คั่ว คั่วพริกอ่ะคั่วพริกแห้งน่ะนะครับผมพริกทอดน่ะพริกทอดใส่ลงไปใส่ไปในหม้อเลยเสร็จแล้วก็ เอ่อเอาตั้งกระทะตั้งน้ำมันพืชลงไปเอาพริกป่น ลงไปคั่วสักหน่อยนึงมันจะได้มีสีสันที่สวยงามก็ตักใส่ลงไปพบประมาณนี้ครับผมใส่ผงซุปแล้วก็ใส่ซอสเห็ดหอมอืมปรุงนะมีเกลือซอสเห็ดหอมหรือว่าเขาเรียกว่าน้ำมันหอยเจนั่นแหละใส่ลงไปแล้วก็ผงซุปหรือว่ารสดีเจมันจะเข้าเนื้อกันมันมันมันจะชูรสประมาณนี้นะเออประมาณนี้เป็นไปได้ก็ซีอิ๊วอย่าซีอิ๊วขาวก็ เอ่อซอสแม็กกี้อะไรอย่าไปใส่อืมใส่เป็นเอ่อน้ำมันหอยเจหรือว่าซีอิ๊วขาวนิดหน่อยได้แต่อย่าใส่เยอะนะมันจะมีกลิ่นขึ้นมาเห็นไหมพอเรา
พริกแห้งพริกป่นแมันบ่
เห็นไหมสีสันที่สวยงาม ปรุงรสชาติให้มันได้แล้วตามใจชอบของเราแล้วนะครับผมอ่า ประมาณนั้นแล้วก็ค่อยใส่กะทิลงไปอย่าลืมกะทินะอ่าแนะนำให้ดูอ่าอัตราส่วนวิธีทำข้างล่างใต้ลิงก์ก่อนเนาะประมาณนั้นนี่แล้วก็ใส่กะทิลงไปเขาจะเรียกว่า
โอ้นี่เราก็ใส่กะทิไปนี่เลย อ๋อเข
น้ำข้น ต้มยำน้ำข้น Po Taek อืมเขาจะเรียกอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้จะใส่เป็น นมสดก็ได้คนอเจก็ได้แล้วเอ่อขออภัยพูดผิด นมสดเจหรือว่านมคาร์เนชั่นอะไรพวกนี้เออประมาณนั้นอืมอันนี้ผมจะใส่เป็นกะทิเนาะแทนนะครับผมอ่าจะสีสันที่สวยงามแล้วเราก็จะใส่ลูกชิ้นทีหลังประมาณนี้ลูกชิ้นเนี่ยเอ่อต้มนานมันจะไม่อร่อยคือแบบ พอรสชาติอะไรทุกอย่างได้เรียบร้อยหมดแล้วค่อยใส่ลูกชิ้นลงไปตบท้ายทีหลังใส่ไปในหม้อเลยเดี๋ยวมันก็สุกไปในหม้อมันจะมีความหวานของของลูกชิ้นออกมาประมาณนี้นะครับผมก็แล้วก็โรยด้วยอะไรครับ ใส่น้ำมะขามเปียกไปได้เสร็จแล้วก็โรยเขาเรียกว่าพอปิดเตาปั๊บปิดเตาปั๊บใส่ ปิดเตาแล้วค่อยใส่ น้ำมะนาวนะครับผมแต่ก่อนที่จะใส่น้ำมะนาวเราอย่าลืมไป เราต้องใส่ ผัก หอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่ง ใส่ลงไปไหมเนี่ยผมคั่วพริกใส่ลงไปให้มันมีสีสันที่สวยงามครับผมอืมประมาณนั้นแล้วก็ ตั้งกระทะเทน้ำมันพืชลงไปเอาพริกป่นลงไปคั่วหรือจะเทก็จะมีสีสันที่สวยงามอีกอีกรอบนึงไหมตามคลิปเสร็จแล้วเราชิมรสชาติตามที่เราต้องการน้ำมะขามเปียกตามที่ต้องการใส่ลงไปแล้วทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วใส่ผักชีฝรั่งลงไปเลยนะผมอย่าเพิ่งปิดเตาคนคนคนพอมันผักมาสลบแล้วปิดเตา ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่อยเทน้ำมะนาวลงไป นะครับผม คือสรุปง่ายๆคือตอนกินอ่ะค่อยเทน้ำมะนาวลงไป นะครับผมมันจะชูรสสีสันน่าทานไหมล่ะครับผมก็อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกท่านนะครับผม ที่ว่าทานมังสวิรัติทานเจบางมื้อบางเวลาบางโอกาสเป็นสิ่งดีเป็นการสะสมเสบียงบุญกรรมใหม่ไม่สร้างเพิ่มกรรมเก่าเราก็ลดลงแถมอีกอย่างเราทำบุญกุศลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บุญกุศลของเราไม่รั่วไหลไปไหนนี่ปิดตาเสร็จแล้วเห็นไหมใส่น้ำมะนาวลงไปน้ำมะนาวสดๆครับผมก็ฝากช่องด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็สงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาสีสันน่าทานไหมครับผมเป็นต้มยำ Po Taek น้ำข้นเจ ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมมีความสุขทุกท่านเจริญก้าวหน้าเฮงๆรวยๆครับ
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ทำมันนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมนั้นตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใช่จริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย ทุกครั้งมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอต้องมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ